สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมช่อง GunplaYaajok นะวันนี้ผมจะมานี่ฮะรีวิวนะครับตัวโล่กัปตันอเมริกานะครับผมผมเพิ่งได้มาเลยนะครับ สั่งมาจากในเพจเพจหนึ่งนะที่ขายของเล่นกัน เป็นของจีนนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับโดยรวมนะโล่กัปตันอเมริกานะครับขนาดหนึ่งต่อหนึ่งเนาะก็เป็นขนาดเท่าของจริงที่มีในหนังนะครับนี่ในภาพยนตร์เนาะก็ข้างหลังตัวนี้วัสดุก็จะเป็น เอ บี เอส นะตัว ของโล่กัปตันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังเทียมเขาทำขึ้นมานะมีความ สมจริงมากๆเลยนะครับสามารถถือได้เนาะนี่นะ สามารถถือ โล่ออกมาทำแบบ ในเหมือนในหนังเลยอ่ะก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยทำมา ใช้ได้นะครับมีการเย็บไอตัว หนังเทียมเนี่ยทำเป็น ที่จับนะฮะแล้วก็ มีหมุดมีอะไรเงี้ยเหมือนนะฮะเหมือนจริง แต่ว่าวัสดุมันจะเป็น เอ บี เอส เป็นพลาสติกนะไม่ใช่ไวเบเนียมนะครับผมก็นี่ตามนี้นะฮะตัวโล่นะครับ ก็จะมี texture นะประมาณนี้ดูนะครับมันจะมี texture แบบเป็น เส้นเส้นเส้นที่เป็นแบบ เป็นวงอะครับซ้อนๆกันแล้วก็ การทำสีนะครับก็จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับผม ใกล้เคียงกับเหล็กแต่ว่าอาจจะไม่ได้เงาเท่ากับ ในหนังนะเพราะว่า อาจจะด้วยเรื่องของต้นทุนหรือว่าคุณภาพของสีอะไรประมาณนี้เราสามารถเอาไปทำสีเพิ่มเองได้นะใครที่อยากให้มันเป็นเงาเงาเป็นแบบ สีโครมเป็นแบบสีไวเบเนียมเลยก็ไปทำสีเพิ่มได้แต่ว่า เท่าที่ดูเนี่ยเทียบกับราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะรวมส่ง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่เลวเลยก็เป็น โล่กัปตันหนึ่งต่อหนึ่งที่สวยมากๆโล่หนึ่งนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบกับไอตัวค้อนกับ ค้อนทอนะครับที่ผมสั่งมาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นรีวิวเคยรีวิวไปแล้วเนาะลองไปดูย้อนหลังกันได้นะครับนี่ ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกัน นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้อของไอตัว โล่กัปตันกับค้อนเนี่ยมันเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่านะเพราะว่า ไอยี่ห้อเนี่ยนี้ที่ผมแกะออกมาจากโล่กัปตันนะครับมันจะเป็นยี่ห้อเนี่ยลองอ่านดู เนี่ยมันจะเป็นเหมือนไอ้กรงเล็บวูล์ฟเวอรีนอะสามกรงเล็บแล้วก็ไอ้กล่องตัวเนี้ยกล่องโล่กับไอ้ไอ้ไอ้ค้อนทอเนี่ย มันก็มีลักษณะแบบ ไอ้โลโก้ของยี่ห้อมันก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นของจีนนั่นแหละในราคาแบบย่อมเยาอ่ะเป็นของ prop ที่เป็นเอ่อในหนังเนี่ยแบบ ราคาถูกนะครับ เพราะว่าบางบางเจ้าเนี่ยไอ้พวกที่เป็น prop เนี่ยราคาจะแพง ก็ถ้าเป็นโล่ปกติของ Hasbro ก็หลักหลายพันนะครับผม ก็ประมาณ สี่ห้าพัน เงี้ยแต่ว่า ไอ้ตัวนี้มันก็พันเดียวอย่างเงี้ยก็ ทำออกมาก็ถือว่าใช้ได้นะนี่ นะฮะ ก็ไม่มีอะไรให้ดูนะก็โล่เนี้ยมันก็มันก็เป็น โล่เฉยๆอ่ะ อ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะ ลองใส่ให้ดูแล้วก็ ให้คุณผู้ชมดูว่ามันขนาดประมาณไหนเท่ากับตัวผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะถือกับค้อนทอไปด้วยนะเดี๋ยวเราดูกันนะครับ
Me do my two step.
Premium Beat dot com.